สิทธิมนุษยชนเนี่ยเกี่ยวข้องกับทุกคนนะครับตั้งแต่เกิดจนตาย อย่างที่อาจารย์ป่วยอึ้งภกรพูดถึงนะครับจากครรภ์มารดาสู่เชิงตะกอนก็เกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิเรื่องเสรีภาพความเสมอภาคศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับทีนี้สิทธิของผู้สูงอายุวันนี้เนี่ยจริงๆต้องถือว่ายังได้รับการส่งเสริมแล้วก็คุ้มครองไม่เพียงพอนะครับ จริงๆสิทธิของผู้สูงอายุก็คล้ายกับสิทธิของคนอื่นๆนะครับเรามีสิทธิในชีวิต ร่างกายนะครับมีสิทธิในทรัพย์สิน
ค่ะ
มีสิทธิเรื่องการศึกษามีสิทธิเรื่องสุขภาพมีสิทธิที่จะมีมาตรฐานการครองชีพที่เพียงพอมีสิทธิเรื่อง
ค่ะ
การทำงานนะครับมีสิทธิที่จะไม่ถูกเลือกปฏิบัตินะครับ
แต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้มีกฎหมายรับรองมันเป็นแค่เรื่องมาตรฐานทางความรู้สึกใช่ไหมคะที่จะต้องดูแลกัน
ครับคือตอนนี้มันกฎหมายมันจะเป็นกฎหมายกว้างๆอย่างที่เรียนว่ามันมีกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิทางด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมที่พูดกว้างๆของคนทุกช่วงวัยบางมิติที่พูดถึงอยู่ในกฎหมายอื่นแต่เราดูจากจำนวนประชากรที่เป็นผู้สูงอายุที่มากแล้วก็ปัญหาเรื่องสิทธิที่หลายประเด็นแล้วมันก็เกี่ยวพันกันไปหมดนะครับเราก็คิดว่ามันควรจะมีกฎหมายเฉพาะที่มาดูแลเรื่องสิทธิของผู้สูงอายุซึ่งตอนนี้เนี่ยในระดับสากลก็ยังไม่มีบ้านเราเองจริงๆก็
ค่ะ
มีกฎหมายบางอย่างที่ดูแลอยู่นะครับแต่ก็คิดว่า
ค่ะ
ก็ยังไม่เพียงพอครับ อย่างสมมติเราพูดถึงเรื่องสิทธิในเรื่องของการมีงานทำกฎหมายบ้านเราเนี่ยกฎหมายคุ้มครองแรงงานก็จะเป็นลักษณะคุ้มครองแรงงานทั่วไปส่วนหนึ่งที่ทางกสม.ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เรามองภาพใหญ่ภาพรวมในเชิงโครงสร้างนะครับว่าประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยก็ไปในทิศทางเดียวกันคือประชากรเกิดน้อย คนมีอายุยืนขึ้นผู้สูงอายุมีจำนวนมากขึ้นนะครับผู้สูงอายุทั่วโลกนะครับมีทั้งหมด 1,100 ล้านคนนะครับอยู่ในเอเชียแปซิฟิกประมาณ700 ล้านนะครับแล้วอีก 25 ปีข้างหน้าตัวเลขจะ double ขึ้นมาเป็น 2,000 ล้านเราลองนึกดูนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
มีคนทำงานจำนวนมาก ดูแลผู้สูงอายุจำนวนน้อย
ค่ะ
แต่ต่อไปครับ แรงงานคนที่จะทำงานเนี่ยน้อยลงต้องมาดูผู้สูงอายุเยอะขึ้นในขณะที่อาจจะต้องดูลูกหลานตัวเองด้วยนะครับมันก็จะทำให้แล้วเราจะไปกันอย่างไรต่อทั้งที่ผู้สูงอายุยังมีแรงยังมีสติปัญญายังมีความสามารถที่จะ
ค่ะ
สร้างคุณค่าให้กับสังคม ทำงานได้ก่อให้เกิดรายได้แล้วก็ดูแลคุณภาพชีวิตของตัวเองได้อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีได้แต่เพราะคำว่า60คุณต้องเกษียณ
ค่ะ ค่ะ
บางทีมันก็กลายเป็นเรื่องที่ ไม่ถูกต้องนะครับผมเองผมคิดว่าชีวิตมันไม่เหมือนกับไอ้ทางเลื่อนนะครับพอ60แล้วบอกว่าสิ้นสุดทางเลื่อน ไม่ได้ครับผมว่าชีวิตยังต้องไปต่อจากมติครม.ที่เคยมีนะครับเรื่องการขยายอายุเกษียณเนี่ยอันนั้นยังอยู่นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการขยายเฉพาะบางสาขาอาชีพนะครับ ความเชี่ยวชาญบางอย่างแต่ว่าที่เราคุยกันว่ามันควรจะมองในเชิงระบบไม่ใช่ว่าบังคับให้ทุกคนเนี่ยต้องทำงานต่อคือต้องดูความสมัครใจของเขาด้วยแล้วก็ดูสมรรถนะด้วยนะครับเพราะว่าเราก็จะต้องคำนึงถึง
ค่ะ ค่ะ
ประโยชน์ของราชการเป็นหลักนะครับถ้าเป็นงานทางด้านราชการแล้วก็ต้องดูความสมัครใจ
ค่ะ ค่ะ
สิทธิของผู้ที่จะทำงานด้วยนะครับเพียงแต่ว่าตัวกฎหมายมันก็จะบอกว่าโอเคไม่ใช่ว่า60แล้วเนี่ยก็สิ้นสุดทางเลื่อนทุกคนต้องหยุดแต่สามารถที่จะจ้างงานต่อได้โดยกฎหมายจะคุ้มครองสมมุติว่าเราบอกว่าพอถึง60ปั๊บนะครับเคยได้เงินเดือนอยู่
ค่ะ ค่ะ
4-5 หมื่น อยู่ๆต้องเปลี่ยนไปทำงานแบบได้ชั่วโมงละ400-500 หลัง60เนี่ยเขายังทำงานได้อีกอย่างน้อยสมมติ5ปีนะครับเขายังสามารถทำต่อได้ไหมถ้าใครยังทำต่อได้มีสมรรถนะแล้วต้องการทำเขาควรจะได้ทำนะครับ แต่ว่า คนที่มีอายุเยอะขึ้นบางทีก็อาจจะไม่ได้ต้องการทำงานแบบเต็มกำลังแบบเดิม งานสำหรับผู้สูงอายุอาจจะมีงานที่ยืดหยุ่นขึ้นเช่นวันในการทำงานน้อยลงชั่วโมงในการทำงานน้อยลงแต่ค่าตอบแทนเขามันไม่ควรจะน้อยลงไปเป็นแบบรายชั่วโมงหรือรายวันสมมุตินะครับอันนั้นคือมันพื้นฐานจริงๆเราก็จะมองในแง่ที่ว่าทั้งระบบเนี่ยเราจะดูแลข้าราชการที่ยังสามารถทำงานต่อได้ไง
ค่ะ
เอกชนที่ยังสามารถทำงานต่อได้ไงหรือเกษียณละมันจะมีงานประเภทไหนทั้งที่เป็นงาน
ค่ะ
full time งาน part time
ค่ะ
งานอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เขามีรายได้เพราะเราคิดว่าหลักประกันรายได้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเขาใช้เงินออมเร็วหรือไม่มีเงินออมนะครับเขาจะอยู่อย่างไร
ค่ะ
ครับ600 บาทต่อเดือน อยู่ได้หรือเปล่าครับจะขยายเป็น 2,000 กว่า 3,000 รัฐก็บอกว่าไม่มีเงินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้จะทำไงก็เขามีส่วนที่จะทำงานหารายได้แล้วก็ดูแลตัวเองได้ด้วยแต่ว่ารัฐต้องจัดสิ่งแวดล้อมตัวนี้ช่วย
ค่ะ ค่ะ